สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือฟิโลหูช้างใบใหญ่มาก นะคะ เดี๋ยววันนี้ฟาร์มเกษตรป้ายูจะพามาชมไม้ใบใหญ่ๆในสวนของเรา เพราะว่าวันนี้เราจะตัดชำน้องๆนะคะ ไปทำจำนวนนะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ อยากได้ไม้ใหญ่ๆ แบบตัดสด เดี๋ยวนะขออนุญาตเดินนิดนึง มันเยอะมาก มันเยอะมากเนี่ย ไม้ใหญ่ๆตัดสด นี่ ใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่คือแบบว่า ยาวเท่าแขนนะคะ ต้นใหญ่มากๆ นี่ โอ้โห เดี๋ยวสนใจติดตามชมได้เลยนะคะ อันนี้คือมุม พลูจีบนะคะ ฟิโลเดนดรอนดราก้อนนะคะ วันนี้เราจะทำการตัดน้องๆเพื่อที่จะมาชำนะคะ ใบใหญ่มาก ใหญ่แค่ไหน เดี๋ยววัดให้ดู ไม้บรรทัดนี่50 เซนนะคะ ยาวเกิน50 เซนอีก ดูสิ ดูขนาดของน้อง โอ้โห หล่นกล้องแล้วเนี่ย ยาวกว่าแขนไหมคะนะ เอาจริงๆ ลำต้นอวบมาก นี่ เราจะตัดตัดตัดแล้วก็เอามาชำนะคะ วันนี้ก็มี หลายต้น นี่ ใหญ่มากจริงๆ หนึ่งต้นผ่านไป อันนี้เป็นต้นที่สอง ประเภทที่สอง อันนี้น้องคือ darklord ค่ะ ไม้สีดำ ก็ไม่ดำอ่ะเนาะ ก็ออกเขียวๆนี่แหละ <laughs> แต่ว่าก้านใบจะแดงนะ ก้านใบแดงใบใหม่แดงลำต้นแดง แดงถึงดำ หลังใบก็แดงด้วย darklord เป็นไม้มงคล เรานี้ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วย และอันนี้ก็คือ ฟิโลใบองุ่นค่ะ น้ององุ่นนี่เขาก็จะใบใหญ่มากนะคะ อันนี้ใบใหม่ ใบยอด ใบก็เกือบ40 เซนเนาะ ใหญ่มาก มีใหญ่กว่านี้อีก นี่เวลาน้องโตน้องก็จะเลื้อยๆแบบนี้นะคะ คือน้องชอบเลื้อย อันนี้ก็คือพันวนไปวนมา2 รอบแล้วเนี่ย ต้นนี้เราก็จะตัดเหมือนกัน หูช้างค่ะ หูช้างใหญ่มาก โอ้ยตายแล้ว นี่50 เซนนั่นแหละ ใบนี้ยังไม่ใหญ่มากนะ มีใหญ่มากกว่านี้อีก โอ้ยใหญ่มากๆ หั่นจ้า หั่นหั่น เพื่อนๆคนไหนสนใจไม้ตัดสด อันนี้มาโยอิ นะคะ ตัดสดๆ เอาไปชำ แจ้งได้เลยนะ ราคาน่ารักค่ะ เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ ถ้าแตกยอดมาก็ใหญ่เลย ฟอร์มสวยเลย ใบโตเลยนะคะ ไม่ต้องรอแปลงร่างใดๆทั้งสิ้น ฟอกอากาศอยู่ในบ้านได้ ชอบร่มลำไร ไม่ต้องดูแลเยอะ รดน้ำแค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็พอแล้ว น้องไม่ต้องการ น้ำเยอะ นะคะ ดูแลง่าย มีรากอากาศ ชอบปีนต้นไม้ ยิ่งปีนยิ่งโต ยิ่งโตยิ่งสูง แล้วก็ใบใหญ่มาก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างไม้ที่เราหั่นไว้นะคะ ที่เราจะนำไปปลูกนะคะ นี่คือความยาวไม้บรรทัดนี่50 เซนเนาะ หนึ่งต้นที่ตัดมาเนี่ย ก็คือ1ใบแบบนี้ นี่ ความยาวจนจากต้นจนถึงปลายใบนี่ก็60-70 เซนได้นะคะ นี่คือ1ใบ นี่แบบนี้ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราก็จะเตรียมนำไปปลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้แช่น้ำไว้ก่อน1คืนเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตตอนปลูกกันอีกทีจ้า ต้นต่อไปนะคะ นี่ มาโยอิ หั่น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 เลยจ้า นี่ ใบใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ การแข็งแรงรากแน่นๆ เดี๋ยวให้ดูขนาดใบ 30 กว่า 40 เกือบ40 เซนนะ ไม่ได้เล็กนะคะ ไซส์นี้ มีตัวช่วยค่ะ มีตัวช่วยค่ะ ไอ้เต้าหนูมอมแมมมาช่วยแม่ใช่ไหม มาช่วยแม่ใช่ไหมคะ ไหน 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 ขอดูหน้าหน่อยสิคะ ออกกล้องหน่อย โอ้โห หน้ามอมเป็นลูกหมาเลย ฮะ ลูกเป็นหมาหรือเป็นลิง เป็นแมวค่ะ <laughs> <laughs> ตาหนูสวยนะ ไปทำงาน <laughs> หั่นเรียบร้อยค่ะ ให้ดูความยาวของใบ รวมก้านนะคะ ไม้บรรทัดนี่50 เซนนะ โอ้60 70ได้อยู่ แต่ละใบไม่ได้เล็กนะเนี่ย พร้อมชำค่ะ และนี่ค่ะ ต้นต่อไป darklord หั่นออกมาแล้ว เดี๋ยวมาซอยเป็นท่อนๆนะคะ darklord น้องคือมรกตดำค่ะ ชื่อภาษาไทยเนาะ ฟิโลเดนดรอน darklord มรกตดำ ใบลักษณะนี้เขาจะมีอยู่ประมาณ3ตัวที่จะคล้ายๆกันนะคะ มีมาเจสตี้เนาะ มี Red Emerald แล้วก็มี darklord ความต่างกันนิดหน่อยนี่ หั่นกันเลยต้นใหญ่ๆเลยจ้า หั่นเรียบร้อยค่ะ darklord ความยาวใบนี่ก็80 เซนได้ละมั้งถึงปลายใบเนาะ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ยอดก็จะสีแดงหน่อย อันนี้ โอ้เยอะมาก ได้เยอะเลยค่ะต้นนี้ darklord มรกตดำค่ะ วัสดุปลูกนะคะ กาบมะพร้าวสับ แช่น้ำแล้วนะคะ เพื่อล้างแทนนินเนาะ แล้วก็เพอร์ไลท์ แล้วก็จะมีเป็นปุ๋ย อันนี้เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ ก็ผสมกันแล้วก็ปลูกได้เลยจ้า เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ นี่คือเดอะแก๊งใบใหญ่ที่เราเพิ่งชำเสร็จนะจ๊ะ นี่อันนี้ ดราก้อนใบเบลเลอร์เลยนี่ อันนี้ mayoi mayoi ดราก้อนใบยอดนะคะ แล้วก็อันนี้ darklord ดูพอเทียบกันแล้วนี่ darklord ใบใหญ่มาก สวยๆเลย ดูความสูงสักก่อน ไม้บรรทัด50 เซนนะคะ สูงเกิน50 เซนทุกต้นจ้ะ สวยงาม วิธีการดูแลรักษาหลังจากนี้ก็คือตั้งไว้ในร่มนะคะ ให้น้องอยู่ในร่มที่แสงแดด อาจจะแสงเช้าได้เบาๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ขอเป็นในร่มในช่วงกลางวันนะคะ แสงดีๆหน่อย สว่างสว่างนิดนึง แล้วก็รดน้ำอาจจะวันเว้นวันก็ได้ค่ะ ดูแลง่าย แต่ว่าอาจจะใช้เวลาในการ พักฟื้นเนาะกว่าใบใหม่กว่ายอดใหม่จะมาก็อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าน้องเนี่ยใบใหญ่ ปกติก็กว่าจะโตได้หนึ่งใบนี่ก็ใช้เวลานานนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ